บ่อยครั้งมากครับที่ไมเคิลโอเว่นเนี่ยพูดถึงความล้มเหลวในชีวิตค้าแข้งของเขานะครับว่ามาจากเรื่องของอาการบาดเจ็บ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่เราอาจจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของทัศนคติครับ ภาพของอดีตเจ้าของบัลลงดอร์นะกลับไม่ถูกเป็นที่จดจำใดๆเลยครับกลายว่าถ้าพูดถึงไมเคิลโอเว่นไอ้คำว่าตำนานสโต๊กจะมาก่อนคำว่าบัลลงดอร์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับเดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Baby Goal Michael Owen นะครับ ยังจำมันได้อยู่หรือเปล่าครับหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษครับกองหน้าที่ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งนะครับ ได้บัลลงดอร์ตั้งแต่อายุ 22 ปี แต่เชื่อไหมครับว่าความสำเร็จเหล่านี้นะครับกำลังถูกพูดถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาตกต่ำจริงๆหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยว่าที่เรื่องของบทเรียนจากไมเคิลโอเว่นล้วนๆเลยครับ ความสำเร็จดังเร็วยิงประตูสวยงามถูกยกย่อง สามารถทำร้าย นักฟุตบอลดาวรุ่งได้อย่างไรครับ เราต้องเริ่มมาที่เมืองเชสเตอร์ครับเชสเตอร์เป็นเมืองคาบเกี่ยวระหว่างอังกฤษกับเวลส์นะครับแล้วก็คุณพ่อของเขาก็คือเทอร์รี่โอเว่นเนี่ยเป็นนักเตะระดับตำนานของเชสเตอร์เลยนะครับ เรียกว่าเป็นกองหน้าคนสำคัญนะครับลงเล่นไปเกือบ200กว่านัดครับแล้วก็ยิงไป44ประตูสำหรับเทอร์รี่โอเว่นนะฮะคุณพ่อของเขา ลูกชายของเขาคือไมเคิลนี่แหละครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทอร์รี่โอเว่น ไม่ได้อยากให้ลูกชายเป็นนักฟุตบอลเท่าไหร่ อยากให้เป็นนักมวยมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าพรสวรรค์ในเชิงลูกหนังเนี่ยของไมเคิลมันโดดเด่นเหลือเกิน เทอร์รี่โอเว่นเคยเล่าให้ฟังว่าตอนอายุ5ขวบครับเห็นเด็กๆเล่นกันในสนามหญ้าสวนสาธารณะตามปกติ แล้วก็ลูกชายของเขาก็คือไมเคิลเนี่ยนะครับปั่นโค้ง ลูกยิงแบบปั่นโค้งเสียบเสาไกลอย่างสวยงามมาก เทอร์รี่แบบอุทานขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย มันยิงได้ยังไงวะ ทั้งนั้นที่เขายังไม่เคยสอนเลยด้วยซ้ำในเรื่องของการเตะฟุตบอลเนี่ยเขาเลยเชื่อว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ล้วนๆคราวนี้ก็เลย ค่อยๆผลักดันให้ลูก เดินมาในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอย่างเต็มตัวครับแล้วไมเคิลโอเว่นก็ไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังครับแม้ว่าจะมีรูปร่างที่ไม่ได้สูงใหญ่นะครับแต่ว่าทดแทนด้วยเรื่องของความเร็วความปราดเปรียวนะฮะ จังหวะสปีดต้นที่ดีเหลือเกินจนอายุ 11 ปีครับเขาลงเล่นให้กับโรงเรียน Deeside Area นะครับซึ่งโรงเรียนนี้นะครับเคยเป็นโรงเรียนเดียวกับที่เอียนรัชกองหน้าดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเรียนมาก่อน แล้วยุคที่เอียนรัชเรียนที่นี่นะครับในชุดอายุ 11 ปีเนี่ยเคยทำสถิติสูงสุดไว้ครับยิงไป 72 ประตูในปีเดียวสถิติตัวนี้อยู่ยงคงพันมาโอ้โหร่วม 20 กว่าปีครับ จนกระทั่งไมเคิลโอเว่นเข้ามาที่โรงเรียนนี่แหละครับเอียนรัชยิงได้72ประตูใน1ปี ไมเคิลโอเว่นในวัย11ขวบเท่ากันนะฮะยิงไป97ประตูใน1ปี ทำลายสถิติแบบราบคาบเลยครับ แล้วแน่นอนครับผลงานตรงนั้นเนี่ยมันเลยทำให้หลายๆสโมสรเนี่ยเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น สุดท้ายเขาเลือกมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับ โดยมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความจริงใจครับแล้วก็ในจดหมายเชื้อเชิญให้ไป เยี่ยมชมสโมสร เขียนด้วยลายมือนะเขียนด้วยลายมือของใครสักคนหนึ่งแล้วไมเคิลโอเว่นรู้สึกว่า มันดูจริงใจดีดูเรียบง่ายดีก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในฐานะการเป็นนักเตะเยาวชนและเพียงแค่วันแรกนะฮะจากผลงานของเขาเองนะครับ มันทำให้หลายๆคนเริ่มมองถึงอนาคตอันยิ่งใหญ่ของไมเคิลโอเว่นครับซึ่งไมเคิลโอเว่นก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังในวัย16ปีครับโอเว่นพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ FA Youth ครับ เรียกว่าแบกน้ำหนักเนี่ย2ปีเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว FA Youth Cup เนี่ยมันต้องอายุเฉลี่ยประมาณสัก18ปีประมาณนั้น ในชุดนั้นก็เจมี่คาร์ราเกอร์ก็อยู่ในชุดเดียวกันนะฮะเดวิดทอมสันก็อยู่ในชุดเดียวกันประมาณนั้นและถ้าว่าในเรื่องของการติดทีมชาติ เขาก็สร้างสถิติมากมายครับในชุด U15 U16 ยิงไป28ประตูจาก20เกม ไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้มาก่อนครับไม่เคยมีใครยิงได้มากกว่าจำนวนแมตช์ที่ตัวเองลงเล่นฮะ20เกมยิงไป28ประตู ดูครับดูความโดดเด่นของเขานะครับสำหรับไมเคิลโอเว่น จนกระทั่งปี 1997 ครับสตีฟไฮเวย์นะฮะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการศูนย์ฝึกเยาวชนของลิเวอร์พูลครับก็ยืนยันครับว่าเด็กคนนี้พร้อมแล้ว ต่อให้อายุแค่17ปีก็ตามนะครับเด็กคนนี้พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นไปสู่ในระดับทีมชุดใหญ่และก็เป็นไปตามคาดครับไมเคิลโอเว่นขึ้นมาในปี 1997 ครับใน การลงเล่นท้ายฤดูกาลแล้วก็ยิงประตูเกมเจอกับวิมเบิลดันได้ หลังจากนั้น 97-98 ก็ถูกดึงขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวคาร์ลไฮน์ ริดเล่ครับกองหน้าตัวใหม่ทีมชาติเยอรมนีที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับบอกว่าวันแรกที่เห็นแบบโอ้โหเขาช็อกมากครับเขาไม่เคยเห็นเด็กอายุเท่านี้แล้ว มีความสามารถมากมายขนาดนี้โดดเด่นมากครับมีความเร็วมีวิสัยทัศน์มีการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมาก จังหวะสับไกจังหวะ ยิงประตูเนี่ยนะครับมักจะทำได้ดีเสมอ แล้วเขาก็ยืนยันกับทุกคนเลยครับว่า ไมเคิลโอเว่นจะกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลแน่นอนซึ่งในปีนั้นเขาก็เริ่มต้นได้อย่างสวยงามครับก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกในทีมชุดใหญ่ครับพร้อมกับร็อบบี้ฟาวเลอร์พร้อมกับคาร์ลไฮน์ ริดเล่แต่ว่าจบฤดูกาลด้วยการเป็นดาวซัลโวครับ ซีซั่นแรกนะฮะแบบ full season เนี่ยในศึกพรีเมียร์ลีกเขายิงไป18ประตูครับ คว้าตำแหน่งดาวซัลโวแล้วก็ตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมพร้อมกับได้รับการโหวตเป็นอันดับ3ในตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยครับมาเร็วดังเร็ว และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเหลือเกินครับสำหรับไมเคิลโอเว่น ไม่เพียงเท่านั้นครับซัมเมอร์ 1998 คือมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นอย่าง รวดเร็วจริงๆครับเขาเริ่มต้นซัมเมอร์ 1997 ด้วยการเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในวัยแค่17 ปี จบฤดูกาล ซัมเมอร์ 98 ฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสครับเกรนฮอดเดนดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วย แล้วก็สร้างผลงานอันลือชื่อด้วยประตูที่ยิงใส่อาร์เจนตินาครับเกมเดียวกับที่เดวิดเบคแฮมโดนไล่ออกนั่นแหละครับฝ่าด่านเกือบครึ่งสนามครับเลี้ยงผ่านแนวรับของทัพฟ้าขาวมา แล้วก็ยิงด้วยขวาเสียบตะข่ายอย่างสวยงามแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวครับเกรนฮอดเดนบอกว่าสำหรับผมนะฮะเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของอังกฤษครับ ไม่แพ้จิมมี่กรีฟไม่แพ้แกรี่ลินิเกอร์ไม่แพ้อลันเชียเรอร์ สำหรับเขาในบางช่วงจังหวะเนี่ย ไมเคิลโอเว่นเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษด้วยซ้ำไป หลังจากจบฟุตบอลโลกปี 1998 นะครับมันเหมือนกับเป็นการยกระดับตัวเองขึ้นมาอย่างชัดเจนครับคือไม่เฉพาะแค่ในอังกฤษละ ตอนนี้เนี่ยชื่อเสียงของเขาเนี่ยโด่งดังไปทั่วยุโรปโด่งดังไปทั่วโลกเลยครับเขารับการโหวตเป็นอันดับที่4ครับในการโหวตบัลลงดอร์ปีนั้นนะครับ 1998 และที่สำคัญนะครับได้เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมแห่งปีของ BBC ด้วยครับสื่อหลักของอังกฤษทั้งๆที่ ยังไม่ได้แชมป์หรือเกียรติยศใดๆเป็นรูปธรรมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มาถึงฤดูกาลแห่งความมหัศจรรย์ของลิเวอร์พูลครับ 2000-2001 ทุกคนทราบดีครับคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย 3 รายการลีกคัพ FA คัพ ยูฟ่าครับเป็นปีที่เขาโดดเด่นมากๆครับแล้วก็จบด้วยการคว้าบัลลงดอร์ ในปี 2001 ด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปี แต่พอถึงตรงนั้นนะครับมันเหมือนกับว่าความทะเยอทะยานการเติบโตของเขาความสำเร็จของเขากับลิเวอร์พูลเนี่ย มันเหมือนผ่านจุดอะไรบางอย่างแล้ว3 ปีถัดมาครับลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงครับเชราเย่ออกไป และคนที่เข้ามาคือราฟาเอล เบนิเตสซึ่งก็มี ปรัชญามีแท็กติกที่เชื่อมั่นในตัวเอง มีความคิดความอ่านที่มันชัดเจนเขามองว่าบางทีการเล่นฟุตบอลอาจจะไม่ต้องใช้กองหน้าถึง2คนก็ได้และมันก็เริ่มต้นด้วยการหาใครสักคนหนึ่งไปยืนเป็นตัวเป้าและพอเล่นคนเดียวปุ๊บไมเคิลโอเว่นก็ดูเหมือนไม่เข้าระบบ หรือแท็กติกของกุนซือคนใหม่ ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาสัญญากำลังจะหมดลงครับและบวกกับความทะเยอทะยานที่ตัวเองคิดว่ามันอาจจะถึงเวลาสักทีครับที่เขาจะต้องยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกครั้ง จากลิเวอร์พูล ว่าตามตรงนะตรงนั้นเนี่ยครับ แม้ว่าจะได้รับคำชื่นชมอะไรบ้างมายแต่ก็อย่าลืมครับว่าอายุของเขาก็ยังไม่ถึง25ด้วยซ้ำไป คือดังเร็วมากครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วมากนะครับถูกยกย่องและที่สำคัญคือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รอบๆตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีใครบอกกับเขาสักเท่าไหร่ครับว่าอย่าเพิ่งหลงระเริงมากเกินไป อย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะกับความสำเร็จณตรงนี้ขึ้นได้ก็ต้องลงได้แต่โอเว่นไม่เคยคิดแบบนั้นครับ เขาอยู่ที่ไหนก็ควรจะต้องได้รับความสำคัญเป็นตัวเลือกแรกเสมอพอสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ระบบแท็กติกทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป อันดับแรกถ้าเรามองในฐานะการเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะฮะ ถ้ามีหัวหน้าคนใหม่เข้ามา บางทีเราอาจจะต้องปรับตัวเข้าหาในการทำงานให้กับองค์กรเพื่อพัฒนาต่อไปครับแต่โอเว่นเลือกที่จะเฉยเมยครับแล้วก็ไม่สนใจครับแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนแปลงทั้งที่ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลมาเนี่ยเขาคือเบอร์หนึ่งมาโดยตลอด ตรงนี้แหละครับมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ เริ่มเห็นอะไรบางอย่างในอนาคตของไมเคิลโอเว่นครับ พอสถานการณ์ตรงนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปครับ เรอัลมาดริดที่มีฟลอเรนติโน เปเรสเป็นเจ้าของโปรเจกต์กาลาติกอสนะฮะก็เริ่มไซโคเลยครับว่านักเตะอย่างไมเคิลโอเว่นเนี่ยต้องเหมาะสมมาอยู่กับเรอัลมาดริดเท่านั้น หรือในช่วงหนึ่งที่ได้รับข้อเสนอมาไมเคิลโอเว่นก็เคยปรึกษากับเจมี่คาราเกอร์ที่บอกว่าจะย้ายดีไหมอะไรประมาณนั้นครับคาราเกอร์บอกว่าเฮ้ยนายอย่าไปเลยไปก็เป็นตัวสำรองอยู่ดี ไปก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับแต่ไมเคิลโอเว่นไม่ครับ โอเว่นบอกว่าจะต้องไป ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งต้องไปเลยฮะยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเอง การเจรจาเกิดขึ้นยื้อพอสมควรครับสุดท้ายเรอัลมาดริดจ่ายค่าตัวไมเคิลโอเว่นให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่8ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีอันโตนิโอนูนเยสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับแต่ที่มาดริดกับที่ลิเวอร์พูล แตกต่างกันสุดขั้วครับอย่างที่บอกครับว่าไมเคิลโอเว่นนั้นถูกวางในตำแหน่งของตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับต้นๆของสโมสรเสมอถ้าไม่เจ็บไม่แบนยังไงก็ต้องได้ลงแต่ในถิ่นของราชันชุดขาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับ เพราะว่าคนที่เขาต้องไปต่อสู้ด้วยคือราอูล กอนซาเลส สัญลักษณ์ของสโมสร โรนัลโดกองหน้าระดับเบอร์หนึ่งของโลกตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสมันเลยจำกัด และถึงตรงนั้นเขาเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นครับสุดท้ายแล้วโอเว่นก็คือ นักฟุตบอลที่เคยประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่เขาขาดไปก็คือประสบการณ์ครับไม่เคยเป็นตัวสำรองไม่เคยค้าแข้งต่างแดนไม่เคยเป็นนักเตะที่ถูกมองข้ามไม่เคยเจอแรงกดดันมหาศาลแบบนี้มาก่อนและเมื่อความจริงมันไม่เป็นเหมือนความฝันนะครับโอเว่นก็เจอช่วงเวลาที่เลวร้ายเหลือเกินครับในสีเสื้อของเรอัลมาดริดใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนม้านั่งสำรองมีปัญหาในการปรับตัวนะครับสุดท้ายลงเล่นไป45นัดยิงไป16ประตู ถือว่าไม่ได้เลวร้ายนะครับแต่ถูกคาดหวังมากกว่านั้นแล้วก็เป็นปีที่มาดริดจบด้วยมือเปล่าไม่มีแชมป์ติดมือเลยครับหลังจากนั้นก็ร่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วครับเขากลายเป็นส่วนเกินในการทำทีมในอนาคตของเรอัลมาดริดแล้วก็ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลในฤดูกาล 2005 ครับ ขณะที่ซีซั่นที่แล้วเนี่ย นิวคาสเซิลคือทีมระดับกลางตารางเท่านั้นครับจบที่อันดับ 14 ของตารางเท่านั้น มันขึ้นแล้วก็ลงอย่างรวดเร็วมากๆครับจริงๆไมเคิลโอเว่นอยากมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ครับเพียงแต่ว่าไม่มีข้อเสนอใดๆที่เข้ามาแบบ อย่างชัดเจนเท่าไหร่ มีนิวคาสเซิลเนี่ยแหละครับที่แสดงตัวตนแบบชัดเจนว่าต้องการแล้วก็ดึงตัวมาในราคาสูงเหลือเกินกับ 16.8 ล้านปอนด์แต่ โอเว่นกับนิวคาสเซิลก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เราสามารถพูดได้ว่าประสบความสำเร็จได้ครับเหมือนเขาย้ายมาเพราะไม่มีที่ไปมากกว่าเหมือนเขาย้ายมาเพราะอยากจะมาตั้งต้นใหม่เพื่อจะย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งแต่เจอการบาดเจ็บเล่นงานหนักหน่วงมากครับ2ฤดูกาลแรกเนี่ยเขาเจ็บทั้งเอ็นเข่าขาด กระดูกเท้าแตกรวมกัน2ซีซั่น เล่นให้นิวคาสเซิลเพียงแค่14นัดเองครับ และพอหายเจ็บกลับมาแทนที่จะพยายามมุ่งมั่นหรือทะยานให้ นิวคาสเซิลประสบความสำเร็จนะครับแต่สิ่งที่เขากำลังคิดก็คือต้องยิงประตูให้มากขึ้นเพื่อจะได้ย้ายทีมไปอยู่ในเกรดในระดับที่บนหัวตารางหรือได้ลุ้นแชมป์หรือได้ลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบนั้นมากกว่า ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของทั้งสองฝั่งครับเพราะนิวคาสเซิลก็ลงทุนไปแล้วแต่ไมเคิลโอเว่นก็ยังมีสัญญาอยู่จะย้ายก็ย้ายไม่ได้เจ็บก็เยอะผลงานก็ไม่ค่อยดีแต่ถามว่ามีความคิดย้ายไหมมีความคิดย้ายทีมตลอดเวลา เฟรดดี้เชฟเพิร์ดครับซึ่งณตรงนั้นเนี่ยเป็น ประธานสโมสรเคยออกมาต่อว่าแบบรุนแรงพอสมควรครับบอกว่าไมเคิลโอเว่นต้องควรต้องขอโทษแฟนบอลวิธีการที่เขาแสดงออกแบบนี้คือไม่ให้เกียรติกันถ้าคุณลงเล่นโดยที่คาดหวังเพื่อจะพาทีมประสบความสำเร็จอันนั้นโอเคครับแต่นี่คือเป็นการลงเล่นเพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นมีมูลค่ามากขึ้นและก็ต้องการอยากจะย้ายทีม สุดท้ายก็ต้องอยู่ต่อครับโอเว่นอยู่กับนิวคาสเซิลอีก2ซีซั่นครับจนกระทั่งถึงปี 2009 ครับปฏิเสธต่อสัญญากับทีมและในปีนั้นนิวคาสเซิลตกชั้นครับจากนักฟุตบอลที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับรางวัลบาลงดอร์นะครับเคยเป็นกองหน้าระดับเบอร์หนึ่งของทีมชาติเคยเป็นหัวหอกในทีมระดับลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดกลายเป็นนักเตะว่างงานในวัยเพียงแค่ 29 ปีครับทั้งที่มันควรเป็นช่วงเวลาที่น่าจะพีคที่สุดด้วยซ้ำไปซึ่งล่าสุดนะครับในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาเนี่ยก็เคยพูดถึงในช่วงเวลาตรงนั้นครับว่าเขายอมรับว่าการย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ครับ มันคือการก้าวถอยหลัง ไม่เคยอยากย้ายไปที่นั่นเลย ไม่เคยอยากเล่นให้กับนิวคาสเซิลเลยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังสือของเขานะครับ ซึ่งประโยชน์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนเลยครับว่าตลอด 4 ปีที่เขาอยู่ในสีเสื้อของนิวคาสเซิลเนี่ย ไมเคิลโอเว่นไม่เคยให้ใจเต็ม 100% กับสโมสรเลยครับ แค่ทำหน้าที่ แล้วก็ต้องอยู่เพราะมีสัญญาอยู่ จึงกลายเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของทั้งสองฝั่งครับทั้งนิวคาสเซิลและก็ไมเคิลโอเว่นไมเคิลบริดเจสนะครับอดีตกองหน้าของนิวคาสเซิลและเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของไมเคิลโอเว่นนะครับเคยบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ไม่ว่าคุณจะเคยมีผลงานยอดเยี่ยมขนาดไหนหรือสถิติมากมายขนาดไหนหรือต่อให้เขาไม่อยากเล่นให้กับนิวคาสเซิลแต่ความจริงก็คือเขารับเงินจากนิวคาสเซิลไปเนี่ย4 ปีเนี่ย20 กว่าล้านปอนด์นะครับและจะมาพูดว่าไม่อยากเล่นให้กับทีมไม่มีความสุขแม้แต่น้อยแบบนี้พูดได้ยังไง พอหมดสัญญากับนิวคาสเซิลครับก็ไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดแน่นอนครับในชุดของแมนยูไนเต็ดนั้นเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ก็ เป็นสมาชิกในทีมที่ไม่ได้เป็นตัวหลักตลอดระยะเวลา3ปีกับสีเสื้อของปีศาจแดงนะครับลงเล่น31นัด ยิงแค่5ประตูครับ ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวไปที่สโต๊กซิตี้แล้วก็แขวนสตั๊ดในวัยเพียงแค่33ปีบ่อยครั้งมากครับที่ไมเคิลโอเว่นเนี่ยพูดถึงความล้มเหลวในชีวิตค้าแข้งของเขานะครับว่ามาจากเรื่องของอาการบาดเจ็บ นั่นคือเหตุผลหลักที่เขาพยายามบอกกับทุกคนครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่เราอาจจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของทัศนคติครับมันมีผลสำคัญมากครับที่ทำให้เขาไม่ได้ไปไกลอย่างที่คาดหวังไว้ครับเกียรติยศที่เคยได้มาตั้งแต่วัยเยาว์มันกลายเป็นกับดักเลยครับที่ทำให้โอเว่นนั้นหลงอยู่ในชื่อเสียงความสำเร็จที่เขาต้องเป็นพระเอกตลอดเวลาเป็นคนสำคัญของทีมต้องมีแชมป์อยู่ในมือแต่พอมาถึงวันหนึ่งที่มันไม่เป็นแบบนั้นกลับไม่สามารถปล่อยวางได้แล้วก็รับแรงกดดันตรงนี้ไม่ไหวจริงๆครับ มันเหมือนกับว่าเขายึดติดกับความสำเร็จในสมัยเด็กมากเกินไปไม่ยอมมองสถานะของตัวเองณปัจจุบันครับว่ายืนอยู่ตรงไหนมันเลยทำให้ความคิดความอ่านกลายเป็นความล้มเหลวไปครับ เมื่อถึงวันหนึ่งภาพของอดีตเจ้าของบัลลงดอร์นะกลับไม่ถูกเป็นที่จดจำใดๆเลยครับสิ่งที่มันตามมาคือคำพูดเย้ยหยันเหยียดหยามดูถูกดูแคลน แม้ทั้งคำว่าตำนานสโต๊ก อย่างที่เราคุ้นหูกันนะกลายว่าถ้าพูดถึงไมเคิลโอเว่นไอ้คำว่าตำนานสโต๊กจะมาก่อนคำว่าบัลลงดอร์ครับนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นครับ ถ้าจะมองว่าบทเรียนสำหรับนักฟุตบอลในครั้งนี้ ก็คงจะพอพูดได้ว่าอย่าหลงระเริงครับ อย่าติดกับดักกับความสำเร็จครับ เพราะไม่ว่าชีวิตจะเจอวันที่ดีหรือร้าย ทุกคนก็ต้องเดินหน้าต่อไป และก็รับสภาพกับสถานการณ์ปัจจุบันให้ได้เพื่อ ทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นดีที่สุดณตรงนั้นให้ได้ครับ ผมว่าเป็นหนึ่งคนที่ เหมือนกับว่าเป็นลูกปิงปองอะนะครับ จะบอกว่าเป็นตำนานของลิเวอร์พูลแฟนลิเวอร์พูลก็ตีลูกปิงปองนี้ออกไปไม่ใช่ จะบอกว่าเป็นตำนานของแมนยูไนเต็ด แฟนยูไนเต็ดก็ตีลูกปิงปองอีกไหมไม่ใช่ไม่รับ จะบอกว่าเป็นตำนานของนิวคาสเซิลก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยครับไม่มีใครรับสุดท้ายอาจจะเป็นได้แค่ตำนานของสโต๊กเนี่ยแหละครับที่ไมเคิลโอเว่นปักหมุดให้กับทุกคนได้จดจำเขานะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับ ผมเชื่อว่า ต่อให้เรื่องราวมันจะดูเครียดแล้วก็ดูเป็นเรื่องของ ทัศนคติอารมณ์เหลวของเขานะครับแต่ก็ยังเชื่อว่ามีอีกหลายคนครับที่ เริ่มดูฟุตบอลแล้วก็หลงรักแล้วก็ยกให้กับไมเคิลโอเว่นเนี่ยเป็นฮีโร่เป็นขวัญใจ นะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาถึงเขาหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับช่องทางของเราครับอีกครั้งหนึ่งนะครับใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับหรือช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast